เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าฉันหยุดเฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ยกระเป๋าฉัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าฉันเฮ้ย โอ้ยกระเป๋า เฮ้ย โอ้ยลูก โอ้ย โอ้ยเปียกหมดเลย เฮ้ย นี่ นายนี่มันเสียไม่ยากจริงเลยอ่ะเอารูปฉันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะโอ๊ย นายนี่นายเอามือถือฉันขึ้นมา
โอ้ยคุณ ปล่อยคุณ
เอาขึ้นมา
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนายนี่มัน โรคจิตจริงๆเลยอ่ะเอามือถือฉันไปไม่พอนะยังมีหน้ามาฉวยโอกาสแตะอ่างฉันอีกอ่ะ
เดี๋ยวนะคุณ คุณนั่นแหละ แกล้งเซมาซบอกผมอะ แล้วจะมีหน้ามาหาว่าผมเนี่ยเป็นโรคจิตอีกคุณนี่มันหน้ามึนจริงๆเลย
นี่ นายหาว่าฉันหน้ามึนเหรอฮะ เอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมา เอา แล้วนี่นายจะถ่ายเซลฟี่ในมือถือฉันทำไมเนี่ยฮะ
ก็เห็นเธอชอบเก็บรูปผู้ชายนักไม่ใช่เหรอ
ฉันเก็บเฉพาะรูปผู้ชายที่หล่อๆเท่ๆเหมือนคุณอุ้ยดาราของโปรดของฉันเท่านั้นอย่า
เรียนมหาลัยแล้วเนี่ยยังจะบ้าดาราอีก ไร้สาระจริงๆเลย
เรื่องของฉันป่ะเอารูปขึ้นมา เอารูปขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย รูปคุณอุ้ยฉันขาดหมดเลยอะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ดาราบางคนเนี่ย ก็ไม่ได้ดีอย่างที่เธอคิดนักหรอกฉันจะบอกให้
ไม่จริงอ่ะ นายอย่ามาใส่ร้ายคุณอุ้ยเลยดีกว่า ขาดเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นายแล้วเหรอ
เงียบ นั่งลง เงียบเงียบ
โห นายโดนฟันเหรอ ทำไมเจอนายทีไรมีแต่เรื่องซวยทุกที
นี่คุณ คุณไม่โดนลูกหลงไปด้วยเนี่ยมันก็ดีเท่าไหร่แล้ว คุณรู้ไหมว่าไอ้นั่นน่ะ เป็นใคร
ก็คงเป็นใครสักคนที่เหม็นขี้หน้านายแล้วก็ตามเอาเรื่องละมั้ง
ผมจะบอกให้เอาบุญนะ ไอ้หมอนั่นน่ะ มันเป็นลูกน้องเจ้าสัวอำนาจ ที่ส่งมาเก็บดาราคนโปรดของคุณยังไงล่ะ
ฮะ ไม่จริงอ่ะ คุณอุ้ยของฉันเนี่ยแสนดีจะตาย จะไปมีเรื่องกับใครได้ที่ไหน
คุณอยากรู้ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ฉันท้องค่ะ
อะไรนะ นี่ คุณท้องเหรอ อ้าว แล้วคุณจะมาบอกผมทำไมฮะ
ก็คุณเป็นพ่อเด็กไงคะ ถ้าไม่ให้ฉันบอกคุณ แล้วจะให้ฉันบอกใคร
นี่ คุณก็รู้นี่ ว่าผมเนี่ยเป็นซุปตา จะไปมีลูกมีเมียได้ยังไง และอีกอย่างนะ ผมไม่มั่นใจเลยว่าลูกในท้องของคุณเนี่ยเป็นลูกของผม แล้วคุณจะให้ผมรับผิดชอบเนี่ย มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
อุ้ยคะ ฉันไม่มีใครนอกจากคุณจริงๆนะคะ ฉันขอร้อง อย่าทำให้ลูกต้องไม่มีพ่อเลยนะคะ
เธอไม่ต้องมาบีบน้ำตาเลยนะ มันไม่ช่วยอะไรหรอก เพราะผมเนี่ย จะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ คือลูกสาวคนเดียวของเจ้าสัวอำนาจ ผู้ทรงอิทธิพลยังไงล่ะ แล้วเจ้าสัวเนี่ย ก็เลยสั่งคนมาตามเก็บ เขาก็เลยต้องจ้างผมเนี่ยมาเป็นบอดี้การ์ดคอยระวังหลังให้ ไอ้คุณอุยดาราคนโปรดของคุณเนี่ย เบื้องหลังเขาเป็นเสือผู้หญิง ใช้ความหล่อของตัวเองเนี่ย ล่อผู้หญิงมานักต่อนักแล้ว
ถึงเรื่องที่คุณเล่าเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือก็จริง แต่ว่าถ้าฉันไม่เห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยฉันก็ไม่เชื่อหรอก ฉันเสียเวลาคุณมามากพอละ ไปหาคุณอุ้ยดีกว่า
สำหรับซีรีส์ต่อไปเนี่ย ผมขออุบเป็นความลับไว้ก่อนนะครับ ผมต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าบทบาทเรื่องต่อไปเนี่ย ถูกใจแฟนคลับทุกคนแน่นอนนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณ เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับเนี่ย ครับ สงสัยขาคุณน่าจะพลิกนะครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้คนรถผมมาส่งนะครับ มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือ ค่อยๆลุกนะ ค่อยเดินนะครับ ขอโทษนะครับ
คนเราเนี่ยนะ เตือนกันดีๆไม่ฟัง ระวังนะครับ สักวันหนึ่งเนี่ย น้ำตาจะเช็ดหัวเขาเอา
ไม่มีทางอ่ะ คุณก็เห็นนี่ว่าคุณอุ้ยอ่ะเขาดีกับฉันขนาดไหนอ่ะ แถมยังให้คุณเนี่ยขับรถมาส่งฉันอีกอ่ะ เขาไม่มีทางเป็นอย่างที่คุณพูดหรอก
เอาที่คุณสบายใจก็แล้วกัน แต่ผมขอเตือนคุณไว้นะครับ ให้พยายามอยู่ห่างๆเขาไว้ แล้วคุณจะปลอดภัยกว่า
นี่ คุณ คุณเป็นเหาหรือเป็นเห็บเนี่ยฮะ ถึงได้ตามฉันแจขนาดเนี้ย
ก็แล้วแต่ว่าคุณจะให้ผมเป็นอะไรอะ ถ้าผมเป็นเห็บ คุณเองก็น่าจะเป็น
เฮ้ย หยุดเลยนะ หยุดพูดไปเลย แล้ววันนี้ไม่ทำงานเหรอ
วันนี้เป็นวันหยุดของผมนะ ผมก็เลยตามมาดูคนบางคน เป็นห่วง กลัวว่าจะโดนหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้าย
เป็นห่วงฉันเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันก็แค่เดินมาซื้อของตามตลาดนัดเองอะเออ ว่าแต่คุณมาก็ดีแล้ว ไปเดินตลาดนัดเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ เดี๋ยวฉันเลี้ยงน้ำ ไป
เออ
ไป
เอ้ย
แล้วดูร้านโน้น วันนี้ขอบคุณนะคุณ ที่เดินซื้อของเป็นเพื่อนอะวันนี้สนุกมากเลย
สนุกสิ มีคนเดินตามถือของให้แบบเนี้ย ซื้อไม่คิดชีวิตเลย
โอ้ยอย่าบ่นไปเลยนะก็เลี้ยงน้ำแล้วนี่ไง
มันคุ้มไหมเนี่ย
โอ้ย เอา ของอ่ะ
อ่ะ อ่ะค่อยๆสิคุณ อันนี้ เอ้า
ขอบใจนะวันนี้สนุกมากเลย
ไม่เป็นไรครับ
ผมดีใจจังเลยนะครับ ที่คุณมาได้อะ นี่ครับ
ฉันต่างหากล่ะคะที่ต้องดีใจอ่ะที่คุณอุ้ยให้เกียรติเชิญฉันมาที่บ้านแบบเนี้ย เอ่อว่าแต่ ไม่มีเพื่อนคนอื่นเลยเหรอคะ
การที่ผมเป็นดาราเนี่ย ผมก็เหงาเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่วันนี้ เป็นวันเกิดผมแท้ๆแต่ชวนใครอ่ะ ก็ไม่มีใครมาหาผมได้เลยอ่ะ แต่ยังดีนะครับ ที่คุณมาหาผมได้ ผมว่า เรามาดื่มฉลองวันเกิดผมดีกว่านะครับ คุณไม่สบายหรือเปล่าครับ ผมว่าคุณเนี่ย ไปพักผ่อนที่ห้องผมก่อนไหมครับ นะครับ ค่อยลุกนะครับ อึ๊บ อึ๊บ ค่อยนะครับ
คุณอุ้ย คุณอุ้ยจะทำอะไรคะ
ก็ทำแบบที่คุณอยากทำไงนะครับ
คุณอุ้ยอย่านะคะ
หยุดนะไอ้ดาราเสือผู้หญิง ฉันจะไม่ยอมให้แกเนี่ยทำร้ายผู้หญิงต่อไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บอดี้การ์ด ฉันจ้างแกมาคุ้มครองฉัน ไม่ใช่มาทำร้ายฉันนะเว้ย ไอ้มารคอหอย ฉันขอไล่แกออก
คุณไม่ต้องไล่ผมออกหรอก ผมขอลาออก ผมขอไม่ทำงานกับผู้ชายที่ชอบเหยียบย่ำศักดิ์ศรีผู้หญิง
ทำตัวเป็นฮีโร่ ที่แท้เนี่ย แกอยากได้ผู้หญิงคนนี้สินะ เอาไปเลย ฉันยกให้ว่ะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ย ต่อคิวจะนอนกับฉันนะ มีเป็นร้อยเว้ย <laughs>
ผมขอเตือนคุณไว้เลยนะครับคุณอุ้ย คุณทำอะไรไว้เนี่ย คุณจะต้องได้รับผลกรรมแบบนั้น เจ้าสัวอำนาจอ่ะ เขาไม่ปล่อยคุณไว้แน่
ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ตามมาช่วยฉันวันนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้คุณน่ะ ฉันแย่แน่ๆเลย
แล้วใครบอกให้คุณดื้อผมอะ ก็ผมเนี่ยเตือนคุณดีๆแล้ว คุณก็ไม่ยอมฟังกันเลย
เอ้า แล้วคุณจะมาซ้ำเติมฉันทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ซ้ำเติม ผมก็แค่เออ
แค่อะไรอะบอกมานะ
แค่เป็นห่วงอะ
อืม ก็แค่เนี้ย ทำเป็นพูดยากพูดเย็นไปได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่ตามคุณอุ้ยอีกต่อไปแล้ว แต่ว่า ฉันจะตามบอดี้การ์ดคุณอุ้ยแทนดีปะ
นี่คุณ ผมไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดของคุณอุ้ยแล้วนะครับ ผมลาออกแล้ว
งั้น นายก็มาเป็นบอดี้การ์ดให้ฉันแทนดีไหม คอยเดินถือของให้ตามตลาดนัด ดีปะ
ตกลงครับ